Ross Payakorn สวัสดีค่ะ ดวงคนเรานะคะ ดวงดาวนะมันจะบ่งบอกความเป็นตัวตน บอกถึงฐานะ อาชีพ ชีวิตคู่ ถ้ารู้วิธีแก้ก็อยู่ด้วยกันได้ค่ะ มีตัวอย่างดวงที่เป็นไปตามดวงนะคะ ผู้ชายราศีกรกฎ มักจะเป็นคนใจอ่อน ดาวจันทร์ไปอยู่ปุตตะ บางคนมองดูหน้าเด็กนิสัยก็เด็กด้วยนะคะ ดาวอังคารอยู่ในเรื่องเงิน ดวงนี้หาเงินเก่งค่ะ ใช้เก่ง ถ้ารู้จักใช้เพื่อให้มีรายได้ก็เอาไปลงทุน เคยเจอดาวอังคารเนี่ยตัดสินใจไวมากในการจ่ายอะไรสักอย่างถ้าพอใจ ดาวเสาร์ตกมรณะความสัมพันธ์คู่ไม่ได้แต่งงานกันค่ะ แต่อยู่ด้วยกันมา 20 กว่าปี ที่แยกห้องนอนค่ะ อยู่เป็นเพื่อนดูแลกันค่ะ นี่คือปรับชีวิตคู่ได้ดี เข้าใจว่าดวงตัวเองเป็นแบบนี้มีปัญหาเรื่องชีวิตคู่ครอง ดาวอาทิตย์พฤหัสราหูอยู่ราภะ ดาวพฤหัสมาจากสุภะอยู่ราภะ ผู้ชายทำบ้านให้เช่าค่ะ ดวงแบบนี้เก็บกินได้ตลอด ดาวศุกร์พุธตกวินาศ ดาวพุธจากสหัชชะ เป็นคนที่ไม่ติดเพื่อน ไม่ชอบเข้าสังคม ดาวศุกร์จากพันธุ แกบ่นว่าญาติพี่น้องเนี่ยพึ่งไม่ได้เลยค่ะ ได้คุยกันชั่วโมงกว่ารู้เลยว่าเป็นคนคุยสนุก แต่เรื่องที่คุยไม่ค่อยมีสาระสำคัญเท่าไหร่ ถ้าเปรียบกับศาสตร์7ตัว9ฐาน ดาวศุกร์ตกโภคา ปัตตนิ มรณะ เห็นไหมคะว่าดาวคู่เสีย ไปตรงกับโหราศาสตร์ไทยที่เป็นดาวเสาร์อยู่มรณะเหมือนกัน ดาวศุกร์คือความรักตกวินาศ ดาวจันทร์หีนะ สหัชชะ ราภะ เคหัง เคหังคือเรื่องบ้าน ชนราภะ ทำบ้านให้เช่ามันก็ตรงกับโหราศาสตร์ไทย สุภะคือดาวพฤหัสอยู่ในเรือนราภะเหมือนกัน ถ้าดูสองศาสตร์ไปในทางเดียวกัน มั่นใจได้เลยค่ะว่าคนดวงแบบนี้ทำบ้านให้เช่าจะทำได้ดีค่ะ เรื่องชีวิตคู่ครองนะคะ ไม่มีลูกด้วยกัน ไม่มีความหึงหวง เขาตกลงกันแล้วค่ะว่าอยู่เป็นเพื่อนกันไป ถ้าคุณเชื่อว่าการโคจรของดวงดาวเนี่ยมีอิทธิพลกับชีวิตคน จะส่งผลด้านดีหรือร้ายในเรื่องใดเนี่ย อยากดูดวงหรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ เรียน7ตัว9ฐานติดต่อเบอร์ใต้คลิปได้ค่ะ